พาดูเนเปียแคระ ใบอ่อน แล้วต้นก็ <laughs> อันนี้เพิ่งขยายมาเพิ่ม ต้นก็อ่อน เนี่ยเหมือนเขาเรียกอะไรอะ ใบเหมือนข้าวโพดเลยนะ คล้ายๆแหละ ต้นก็ กึ่งๆเนเปียกับเขาเรียกอะไรอะหวานอิสราเอล นะ ต้นจะดูเหมือนกรอบๆอ่อนๆอวบน้ำอะไรประมาณนั้นต้นใหญ่มากเลยนะนี่ หญ้าเนเปียแคระ นี่เรากำลังกำจัด หญ้า บ้านออกอยู่เห็นไหมเต็มเลยข้างหน้านี่ ให้เนเปียแคระได้โต เป็นหญ้าที่ ใบใหญ่แล้วก็เขาเรียกใบเยอะอีกสายพันธุ์หนึ่ง อ่อนด้วยตัวเนี้ยอ่อน วัวกินง่าย ข้างๆนี้เป็นซุปเปอร์ลีฟ เดี๋ยวดูเนเปียแคระก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูอย่างอื่น เดี๋ยวเราเมื่อไหร่เรากำจัดหญ้าบ้านออกได้หมดเดี๋ยวจะพามาดูอีกที ว่า สวยแบบไหน ก็เป็น หญ้าที่ชอบอีกหนึ่งสายพันธุ์ นี่พอเรา นี่คือตัดไปขยาย แตกหน่อใหม่ อันนี้ก็เดี๋ยวพวกนี้ก็เตรียมขยายหมดแหละ นี่ปักได้เป็น 2-3 วัน ยอดก็ยาวขึ้นมา โอเค พาดูแค่นี้ก่อน มีแช่น้ำมีเน่าตายก็มีต้น นี่กำลังเอาหญ้าออกเพราะหญ้าหวายน้ำหญ้าอะไรมันหนาเกิน ทำให้หญ้าปลูกมัน โตได้ไม่เต็มที่ ก็ต้องเคลียร์แปลงปลูกแล้วก่อนถึงจะมีเวลามาดูแล ก็ยังดีที่มันโตให้